มีการ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงเราเรียกภาษาบาลีว่า อนิจจัง เพราะฉะนั้นที่มาของสุขเวทนาคือ อนิจจัง อ้าว และเรายืนอย่างนี้ไปนานๆสักชั่วโมงนี่ความรู้สึกจะเหมือนเดิมนี่ไหม ไม่เหมือนเดิม และอนิจจังตัวนี้เอง ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนด้วยสติสัมปชัญญะให้มันเปลี่ยนของมันเอง มันกลายเปลี่ยนไปเป็นอะไร ทุกขังคือความไม่สบาย มันเปลี่ยนของมันเองนะ เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม มันเปลี่ยนของมันเอง เพราะฉะนั้นทุกขังก่อให้เกิดทุกขเวทนา อนิจจังก่อให้เกิด สุขเวทนา แล้วอนิจจังทุกขังอนัตตาก่อให้เกิดอะไร อทุกขมสุขเวทนา เพราะอทุกขมสุขเวทนา จึงเป็นที่มาเหตุของมันคือมาจากคำว่า อนัตตา คือไม่แน่ว่ามันเป็นอะไร สุขก็ไม่ใช่ ทุกข์ก็ไม่เชิง เป็นที่มาของมัน ใช่ไหม อ่า เสร็จแล้วลอง เริ่มเดิน ยืนได้หนึ่งนาที เวลาเราเปลี่ยนไปนั่งบ้างเอา นั่งลง รู้สึกตัวว่าได้นั่งไหม บางคนตามลำดับ บางคนปุ๊บลงเลยนะ แค่นี้ก็คือความต่างของแต่ละคนละว่า บางคนได้เห็นวิธีนั่งตามลำดับ บางคนบอกว่านั่งปุ๊บนั่งเลย ลัดจาก หนึ่งไปเป็นสิบ พอจะนั่งจากสิบมาเป็นหนึ่ง ดังนั้นเองตรงนี้คือความต่างของสติสัมปชัญญะของศรัทธาและความเพียรของแต่ละคน ให้เห็นโดยละเอียดนะ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องศึกษาในวันนี้ว่า ถ้าเราไม่ใส่ใจต่อความสบาย ไม่ใส่ใจต่อความไม่สบาย และไม่ใส่ใจทั้งสองอย่าง สุขทุกข์ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจ มันต้องมีการพัฒนาไปตามลำดับแน่นอน พัฒนาเป็น กิเลสอย่าง หยาบ พัฒนาเป็นกิเลสอย่างกลาง พัฒนาเป็นกิเลสอย่างละเอียด แล้ว ในสุขทุกขเวทนาดูนะ ในสุขเวทนามีที่มาคือตัวอนิจจัง มีการเปลี่ยนแปลง ถ้ามันเปลี่ยนแปลงเองมันจะกลายเป็นทุกข์ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงมัน มันจะกลายมาเป็น เป็นอะไรดี ถ้ามันเปลี่ยนสุขเวทนา ถ้าไปยึดมันโดยที่ไม่รู้ มันจะเกี่ยวมาเป็น สุขหรือโทมโสมนัสเวทนาใช่ไหม แต่ในกรณีนี้เออเนี่ยสุข แล้วก็รู้ว่ามันสุข มันก็จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นสติ อ่า เปลี่ยนแปลงมาเป็นสติก่อกำเนิดจากตรงนี้เอง เพราะเกิดการตามดู อนุสติ กายา นุปัสสนา เพราะการตามดูสุขเวทนา ตัวสติจึงเกิดขึ้น ทุกขเวทนาคือความไม่สบายทางกาย ถ้าไม่มีสติตามรู้มันกลายเป็นโทมนัสเวทนา แต่ถ้ามีสติสัมยาเข้าไปตามรู้ตามดูตามเห็นมันกลายเป็น สมาธิ อ่าตัวสมาธิเกิดมาจากการตามรู้ ทุกขเวทนา คนไหนตามรู้ทุกเวทนาบ่อยๆนานๆตัวนั้นสมาธิของนั้นก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆในการพัฒนาสมาธิแต่ไม่ได้หมายความบังคับทุกขเวทนานะตามรู้ความไม่สบายนั่นเองมีเท่าไหร่พอทนได้ตามรู้มันไปเรื่อยๆพอเปลี่ยนปั๊บ สุขเวทนาเกิดสติเกิดอีก พอตั้งใจดูปั๊บทุกขเวทนาเกิดตามรู้ไปเท่าเท่าที่เราทนได้ สมาธิเกิด อ่าเห็นไหมสติสมาธิตัวไตรสิกขาก่อให้เกิดไตรเวทนาไตรเวทนาก่อให้เกิด ตัวไตรลักษณ์ก่อให้เกิดไตรเวทนาเวทนาก่อให้เกิดตัวไตรสิกขา และตัวสิกขาทั้งสามตัวก็เกิดมาจากตัวตามรู้ตัวนี้เองเมื่อเราไปตามรู้ด้วยความไม่ชัดของกายของใจตามดูถ้าหากว่าไม่ตามดูมันกลายเป็นอุเบกขาเวทนาใช่ไหม แต่ถ้าเราไปตามดูอาการสบายไม่สบายความไม่ชัดก็ตามดูตลอดพอเปลี่ยนไปความไม่สบายกึ่งกึ่งกลางมันเพลินมันสุขก็ไม่ใช่ทุกข์ก็ไม่เชิงมันมันไม่เพลินแต่เราเข้าไปดูอาการอ๋อ สุขทุกเวทนาที่ทนได้มันเป็นอย่างนี้เองไม่เพลิน มันกลายมาเป็นอะไร ปัญญา สติสมาธิปัญญาก็เกิดมาจากเวทนาทั้งสามและเวทนาทั้งสามก็เกิดมาจาก อะไรคุณอ๊อฟ ลืมหรือยัง เวทนาทั้งสามเกิดมาจาก ฟังอย่างสลืมสลือเป็นอย่างนี้เห็นไหมไม่ชัดเลยต้องฟังให้ชัดๆเลยนะก็เกิดมาจากไตรลักษณ์นั่นเองต้องตามไม่ทันทีเดียวนะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ และถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วโอ้โหบางทีบรรลุธรรมเลยนะ เพราะเหตุไรบาจิงกล่าวอย่างนั้นขอย้อนไปในเรื่องประวัติศาสตร์หน่อย พระสารีบุตร ที่เรารู้จักหลายคนเคยได้ยินชื่อของท่านไหมพระสารีบุตร คู่กับใครนะ พระโมคคัลลาท่านเป็นเลิศทางไหน เป็นเลิศทางปัญญาพระโมคคัลลาเป็นเลิศทาง ทางฤทธิ์ใช่ไหม ทีนี้เรามาดูเบื้องหลังว่าเพราะเหตุไรท่านจึงเป็นเลิศทางปัญญา พระสารีบุตรเดิมนั้นชื่อเดิมสมัยท่านเป็นคฤหัสถ์ชื่อว่า อุป ติสสะอันนี้คนคนวัดคนวาหน่อยนะจะรู้จักชื่อเดิมของพระสารีบุตรคืออุปติสสะท่านอุปติสสะตรงนี้เดิมท่านเป็นหนุ่มที่มีความเฉลียวฉลาดมากแล้วก็ มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าโกริตะหรือ โมคคัลลานะในเวลาต่อมา แต่เนื่องจาก ว่าทั้งสองท่านถึงจะเป็นหนุ่มแต่ว่าเป็นคนหนุ่มที่มีการศึกษา แล้วก็แสวงหามีครูบาอาจารย์ ที่ที่คนหนึ่งชื่ออะไรสนชัยอาจารย์สนชัยปริภาชก อาจารย์สนชัยนี่เป็นอาจารย์ ทีนี้เอ เราก็ ประกอบธุรกิจทำการทำงานแล้วมันก็เกิดความสับสนวุ่นวายเกิดความทุกข์ ก็เกิดความเบื่อหน่ายก็เอาปัญหานี้ไปปรึกษาอาจารย์สมชัย อาจารย์สมชัยก็สอนแบบ ของ ลัทธิในสมัยนั้นนะปริพาชก ก็เลยวันหนึ่งก็มาบอกกับเพื่อนว่าโอ้เราคือก่อนที่จะคุยกับเพื่อนเรื่องนี้ก็เพราะว่าไปดูละครเรื่องหนึ่งใช่ไหมไปดูละครแล้วก็ถึงบทโศกก็โศกไปกับเขาถึงบทรักก็รักไปกับเขาถึงบท เหี้ยมโหดก็โหดไปกับเขาถึงบทหยาบก็หยาบไปเขาจิตมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปมาอย่างเนี้ยการเฝ้าดูจิตเปลี่ยนไปเกิดความสลด เอออันนี้เราเป็นอะไร ตัวเขาเนี่ยเขาแสดงนะแต่เรามันของจริงอ่ะเราร้องไห้จริงๆแต่ไอ้คนที่มัน แสดงมันแสดงใช่ไหมไม่ใช่ร้องไห้จริงแต่ทำไม ไอ้สิ่งที่เราถึงถูกหลอกขนาดนี้จิตเราไปดูละครแสดงบทรักแล้วก็ รักกับเขา แสดงบทโศกแล้วก็โศกแต่ความรักความโศกที่เกิดจากความรู้สึกของเราเป็นของจริงใช่ไหมแต่สิ่งที่เขาแสดงต่อหน้าจอทัศน์เป็นของจริงหรือของเทียม ของเทียมเราโง่หรือเขาฉลาด โง่โง่ยิ่งดูยิ่งโง่ เพราะไม่มีสติในการดูใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็ถูกมอมเมาด้วยสิ่งเหล่านั้น แล้วคนเราก็เลยไม่ฉลาดเนี่ย พอเกิดสติแบบนี้ปั๊บเอางี้ดีกว่าเราจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ เราลองแสวงหาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เราพบแล้วก็จริงคือสมชัยเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ทำให้เรารู้จักความรู้สึก อย่างนี้และไม่ได้ทำให้เราพัฒนาจากสิ่งนี้เรานัดกันว่าไปแสวงหาครูบาอาจารย์ ถ้าใครพบก่อนมาบอกกันนัดกันกับเพื่อนคือท่านโคริตะ ก็ต่างคนต่างไป วันหนึ่งในขณะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็ มาแสดงธรรมล่าสุดมาแสดงกับท่านเบญจวัคคีย์ทั้งห้า เบญจวัคคีย์ทั้งห้าถ้าเราเป็นชาวพุทธเราคงจำชื่อท่านได้ใช่ไหมมีใครบ้าง โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อาจารย์ชีอันนี้สำหรับคนวัดคนวานะคนไม่วัดไม่วาก็เยอะเหมือนกันเอ้ยอะไรไม่รู้มาจากไหนนะห้าคนนี้นะโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอาจารย์ชี ทีนี้ในสาวกทั้งห้าคนเนี่ยหลังจากบรรลุธรรมฟังสองการเท่านั้นเองการแรกก็ ธรรมจักรปวัตตนสูตรใช่ไหมการที่สองก็คืออนัตตลักขณสูตรที่เราว่ามาเมื่อกี้ว่า ความสบายไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์น่ะอันนั้นคือมาจากอนัตตลักขณสูตร เสร็จแล้ว ก็ พระองค์ก็ส่งสาวกทั้งห้าหกทั้งพระองค์ออกไปเผยแพร่บอกไปคนละที่นะอย่าไปทางเดียวกัน การประกาศพระศาสนาจึงเริ่มต้นขึ้นณบัดนั้น นะไปคนละเส้นไปคนละทางท่านพระ โกณฑยะก็ไปทางหนึ่ง วัปปะก็ไปทางหนึ่งภัททิยะก็ไปทางหนึ่งมหานามะก็ไปทางอัจฉชิเป็นคนสุดท้ายก็ไปทางหนึ่งไปพอดีท่านอัจฉชิไปหมู่บ้านของนารันทคามของหมู่บ้านของท่านอุปติสสะโกริตะพอดี ไปบิณฑบาตในสมัยนั้นนักบวชบิณฑบาตก็อย่างที่เราเห็นทุกวันเนี่ย สำรวมบ้างไม่สำรวมบ้าง บางคนก็เรียกว่าเดินแบบพระธุดงค์สำรวม ทีนี้พอท่าน อุปติสสะได้ออกมาตอนเช้าได้เห็นพระองค์นี้เดินอัจฉรินะเดินไป เดินนิ่มเดินสวยแล้วก็สำรวมไม่เหมือนกับสมณะ ท่านอื่นเดินเกะกะคุยกันไปลงเลงเดินเร็วบ้างเดิน แต่ประหลาดประหลาดแต่องค์นี้เดินนิ่มเดินบางดูแล้วสวยดูแล้วสบายตา ก็เลยอยากเข้าไปถามว่าท่านมาจากสำนักไหน มาจากใครเป็นอาจารย์ของท่านใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน จะเข้าไปถามอย่างนี้แหละแต่ว่าตอนนี้ท่านกำลังบิณฑบาตภิกขาจารอยู่จะเข้าไปตรงนี้คงไม่สวย ก็เลยตามไปห่างๆจนกระทั่งท่านไปบิณฑบาตได้ข้าว ได้กลับพอสมควรแล้วก็มานั่งฉันใต้ต้นไม้เพราะสมัยนั้นยังไม่มีวัดอ่ะ ใช่ไหมนั่งฉันต้นไม้ ก็รอให้ท่านนั่งฉันเสร็จพอท่านฉันเสร็จก็เข้าไปเลย เข้าไปถามว่าพระคุณเจ้ามาจากวัดไหน ใครเป็นอาจารย์ของท่าน แล้วธรรมที่ท่านสอนสอนว่าอย่างไร ถามหลายหลายอย่างแต่สรุปได้อย่างนี้ ท่านพระอัจฉริก็เป็นพระใหม่เพิ่งบรรลุธรรมใหม่ๆก็บอกว่า อุบาสกอามาเองก็เพิ่ง บวชใหม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคงจะอธิบายอะไรรายละเอียดอะไรไม่ได้มากอย่างที่ท่านถามหรอก อุบาสกคนนี้ก็เป็นคนฉลาดพระคุณเจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นขอให้ พูดย่อๆก็แล้วกันผมก็จะเข้าใจได้ ก็เลยพระอาจารย์ชีก็เลยกล่าว ภาษาของท่านว่าเยธัมมาเหตุปวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจะโยนิโรโธจะเอวังวาทีมหาสมโณแค่นี้ อุปติสสมนุเก็ตเลย เราฟังรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวว่าแต่เก็ตแต่ไม่เก็ตไม่รู้เรื่องอีกต่างหากว่า เอวังวาทีมหาสมโณบอกว่าอาจารย์ของเราสอนอย่างนี้นะ ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งในโลกล้วนแต่มีเหตุเกิดมันจะเกิดเองไม่ได้ไม่มีคำว่าบังเอิญในคำสอนของอาจารย์ของฉันน่ะ เราจะทำในสิ่งที่ทุกข์ก็เพราะเราสร้างเหตุให้มันทุกข์เราจะสิ่งที่สุขก็สร้างเหตุมันสุขเราจะสร้างที่ไม่ให้ไม่ทุกข์ไม่สุขเลยก็สร้างเหตุของมันถ้าสร้างเหตุได้อย่างนี้ นั่นแหละนี่อาจารย์ของฉันสอนอย่างนี้เอวังวาทีมหาสมโณ โอ้ ได้ดวงตาเห็นธรรมเลย ท่านอธิบายมากกว่านี้แต่ย่อๆกันนี้ได้ดวงตาเห็นธรรมคือหมายถึงว่าเข้าใจอ่ะ เข้าใจว่าชีวิตนี้มันมาอย่างไรมันต้องมีเหตุเหตุของมันคืออะไรเหตุของเราคิดมาเหตุของเราไม่คิดเป็นยังไง แตกฉานเลยในที่สุดเอาละเดี๋ยว ผมจะไปพบอาจารย์ของท่านตอนนี้อาจารย์ของท่านอยู่ที่ไหน อยู่ที่อนุยะอนุปิยะอัมพวันที่สวนไม้สวนมะม่วงของนายอนุในในอนุ ในอนุปีเนี่ย เนี่ยในอนุปิยะอัมพวันแปลว่ามะม่วงใช่ไหมอัมพะแปลมะม่วงอัมพวัน พักอยู่ที่สวนมะม่วงของนายอนุ อ่า ไปหาท่านที่นั่น นายอนุปีนี่ก็สร้างกระต๊อบเล็กๆนะให้พระพุทธเจ้าอยู่ เสร็จแล้วก็ ก่อนที่จะไปพบ พระพุทธเจ้าโคตมะสมณะ ก็เลยไปส่งข่าวนี้กับเพื่อน คือโกริตะบอกเออเดี๋ยวนี้ฉันพบ พระองค์หนึ่งนะก็พูดน่าฟังผมเข้าใจนะ เข้าใจว่ายังไงก็สนทนากับเพื่อนแล้วอธิบายให้เพื่อนฟัง ท่านโกริตะเออผมก็เข้าใจได้เหมือนกันอันนั้นเราไปพบ แต่ว่าผมยังมีธุระ จัดการบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวไปด้วยกันนะพอถึงเวลาก็ไปพบพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรม ทั้งสองอย่างทั้งสองท่านได้ดวงตาเห็นธรรมนะคือหมายความว่าเป็นพระโสดาบันรู้จักรูปจักนามแล้ว คือรู้จักเวทนาที่เราเรียนกันมาเนี่ยรู้จักตามรู้เวทนารู้จักเห็นเวทนาทางกายทางใจแค่นี้ได้ดวงตาเห็นธรรมคือเข้าใจรูปนาม ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันแล้ว เสร็จแล้วก็เลยเอา เมื่อเป็นอย่างนี้ผมขอบวช อ่าทั้งสองเนี่ยขอบวชเลยแต่ก่อนจะบวชเนี่ยเอาข่าวเรื่องนี้ไปบอกกับลูกน้องบริวารซะก่อนต่างคนก็มีลูกน้องบริวารเพื่อนฝูงเยอะใช่ไหมคนละสองร้อยห้าสิบคนนะ ก็เอาข่าวเรื่องนี้ไปบอกลูกน้องบริวาร น้องพาลูกน้องบริวารมาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วฟังธรรม ฟังธรรมปรากฏว่าลูกน้องบริวารทั้งหลายก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเหมือนกันทั้งสองท่านก็เลยพระ โกริตะ มาจากตระกูลชื่อว่าโมคคลา ก็เลยตั้งชื่อว่า โมคคลานะภิกขุ อุปติสสะมาจากตระกูลชื่อมาจากตระกูลชื่อว่าสาลี ก็เลยตั้งชื่อว่าพระสารีบุตร สารีบุตรภิกขุนะก็เลยเป็นชื่อสารีบุตรโมคคัลลานะอย่างที่เราเห็นทุกวันเนี่ยนะ <coughs> ทีนี้ เรื่องของเรื่องมันก็คือที่มันจะเกิดเรื่องเนี่ย ลุงของท่านน่ะลุงของท่านพระอุปติสสะหรือพระสารีบุตรเนี่ยตามปกติเขามีลุงเรียกว่าเป็นเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันได้สนทนาธรรมกับลุงเรื่อยแต่ไม่ค่อยชอบหลักการของลุงเพราะมันแปลกๆพอหลานหายไปสิบกว่าวัน ลุงก็ตามหาเอ๊ะตามปกติเราสนทนาธรรมกันทุกวันหลานหายไปไหนก็ตามดู ตามไปตามมาได้ข่าวว่าไปบวชกับสมณะ โคตมะ ก็ตามไปที่อนุปิยอัมพวัน ก็หน้านั้นหน้าแล้งเนี่ย พระสารีบุตรบวชใหม่ๆแต่ได้ดวงตาเห็นธรรมแต่ยังไม่บรรลุธรรมนะ ก็ถวายงานพระพุทธเจ้า ที่รับแขก นาย ลุงคนนี้ชื่อเรียกว่าทีคานาคะ นามสกุลอคิเวสนะ ทีคานาคะอคิเวสนะ นะมาจากโคตรนะแต่ชื่อเต็มว่าทีคานาคะอคิเวสนะโคตรนะมาจากตระกูลชื่อว่าอคิเวสนะเสร็จแล้วก็ตามไปดู ปรากฏว่า หลานของตัวเองกำลังถวายงานพระพุทธเจ้า แล้วเข้าไปถาม ว่าสมณโคตมะท่านสอนอะไร ตามปกติหลานของผมเนี่ย มันไม่ได้เชื่อใครง่ายๆนะ เถียงผมก็ยังไม่ไม่ลงกันเลยจนป่านนี้ฮะ พระพุทธเจ้าก็ย้อนถาม เอา เราเถียงกันเรื่องอะไร สอนกันเรื่องอะไร จนเข้าใจยังไม่ได้ ก็ย้อนถาม คือได้ข่าวว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเหมือนกันนะ หลักการของท่านคืออะไร ท่านถามอย่างนี้ อคิเวสนะก็บอกว่าหลักการของผมเลย สิ่งไหนถูกต้อง สิ่งนั้นต้องถูกใจ สิ่งไหนที่ถูกใจ สิ่งนั้นต้องถูกต้อง สิ่งไหนมันขัดใจ สิ่งนั้นไม่ถูก และสิ่งไหนที่มันถูกใจนั่นแหละ ผมถือว่ามันถูกต้อง ผมก็สอนของผมอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็บอก เออ ถ้าท่านเกิด มีศัตรูคนหนึ่ง ที่จะต้องจัดการ ให้ได้เนี่ย เมื่อท่านฆ่าศัตรูของท่านได้ ถูกใจของท่านใช่ไหม ถูก แต่ว่า ทางสังคมทางโลกเขายอมรับได้ไหม ยอมรับไม่ได้ หรือบางทีท่านเป็นโรคร้าย เป็นมะเร็ง หมอต้องผ่าตัด การที่ไปท่านไปผ่าตัด ให้เอามะเร็งออก ท่านพอใจไหม หมอทำกับท่านท่านพอไม่พอใจ แต่มันถูกต้องไหม ถูกเพราะโรคมันหาย เอ้า อย่างนั้นไอ้ความพอใจ ความถูกใจและถูกต้องต้องใจก็ไม่ใช่ดิ ซักกันไปถามกันมาหลายเรื่อง ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าซักไปซักมายอมจำนนหมดเลยว่าหลักการอันนี้เวทนายังไม่ใช่สัจธรรมขั้นสูงสุด ยังเป็นสัจธรรมเบื้องต้น เพราะนั้นท่านไปเชื่ออย่างนั้นไม่ได้ แต่โลกทั้งหลายทั้งปวงก็ยังใช้ลัทธิของทีฆานะขะจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหม ฉันก็ทำตามใจของฉันนะ ถ้าทำตามใจคุณถูก ถ้าพูดอะไรขัดใจของฉันคุณไม่ใช่ ถ้าอันไหนที่มันไปตามที่ฉันต้องการคุณใช่ ทุกวันเราก็ยังเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ลัทธิดั้งเดิมของลุงพระสารีบุตร เราไม่ได้นับถือลัทธิพระพุทธเจ้าหรอกนะ นับถือลุงของพระสารีบุตร ยังใช้กันยังถือทุกวันเนี่ย เราพูดอะไรดีๆ ใครมาขัดใจลองดู ขึ้นเลยใช่ไหม ตึกเลย แล้วของที่เราถูกใจใครมาใช้ร่วมดิ ใครมาขโมยไปสิเป็นไง ตึกเลย เห็นไหม นี่คือเรายังถือลัทธิอันนั้นอยู่ อ้าว เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ยอมจำนนก็ย้อนถามว่า อ้าว ท่านสอนยังไง สำหรับเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าก็พูดถึงเรื่องเวทนาที่เราสวดมาแต่เช้าไง สุขังเวทนังเวทิยะมาโน สุขังเวทนังเวทิยามีติปชาคติ เมื่อ ความรู้สึกสบายเกิดขึ้นให้รู้ชัดๆว่า ความรู้สึกสบายเกิดขึ้นให้รู้ให้ชัด ทุกขังเวทนังเวทิยะมาโน เมื่อเกิดความรู้สึกไม่สบายขึ้นมา ทุกขังเวทยามีติปชาติ ให้รู้ชัดๆว่าความรู้สึกไม่สบายกำลังเกิดขึ้นกับเราแล้วนะ ให้รู้เท่านั้นเอง เวทนาไม่ใช่ไปตาม ให้รู้มัน ให้เห็นมัน ให้ศึกษามัน ถ้าคุณไปตามเนี่ย มันก็อย่างที่คุณเป็นนั่นแหละ คือตามใจตัวเอง ตามกิเลสตัวเองเรา โลกทั้งโลกมันก็เกิดสงครามอย่างที่เห็นเนี่ยต่างคนต่างจะเอาแต่ใจตัวเอง เจ้าประเทศนู้นไม่พอใจประเทศนี้เจ้าฝั่งเหลืองไม่พอใจกับฝั่งแดง เจ้าฝั่งแดงไม่พอใจกับฝั่งเหลืองไม่ตามใจฉันใช่ไหมก็ได้รบกันอย่างที่เราเห็นแล้วความยุ่งยากของประเทศชาติเป็นยังไงความยุ่งยากของครอบครัวเป็นยังไงความยุ่งยากของสังคมเป็นยังไงความยุ่งยากของโลกเป็นยังไงอย่างที่เราเห็นเพราะถือลัทธิของ ทีฆานาคะเราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ใช่ไหม ดังนั้นก็จะไปร่วมลัทธิกับเขาสิแต่เราก็ไปร่วมกับเขาเพราะพวกเดียวกันพวกที่ชอบใจแบบแดงก็ไปแดงพวกที่ชอบใจแบบเหลืองก็ไปเหลืองและแยกขุมแยกข่ายแยกค่ายกันตามความรู้สึกที่เป็น เวทนา เห็นไหมมันมีผลร้ายขนาดไหน พระพุทธเจ้าแสดงขอบข่ายเรื่องนี้ทั้งหมดปรากฏว่า คนที่เก็ตอย่างสูงสุดอยู่ที่ไหน อยู่ข้างหลังนี่เอง แต่คนที่เก็ตเพียงเบื้องต้นทีฆานาคะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันแต่คนข้างหลังได้โสดาบันแล้วเก็ตเป็นพระอรหันต์เลย ด้วยการฟัง ธรรมเทศนาชื่อเวทนาปริคหาสูตร จากนั้นได้เลยพบขุมของปัญญามหาศาล แล้วท่านจึงเป็นเลิศทาง ปัญญา นี่ที่ไปที่มาเพราะฉะนั้นใครก็ตามตามศึกษาเรื่องเวทนาที่เกิดในกายในใจปัญญามันจะเกิดขึ้นมหาศาลเลยไม่มีที่สิ้นสุดเพราะปัญญามันมันเข้ามาตลอดเวลาไอ้เวทนาเข้ามาตลอดเวลาใช่ไหมกระทบตลอดเวลา น้ำบางครั้งถึงเราโยนหินโยนอะไรลงไปมันกระทบครั้งหนึ่งแต่เวทนา รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราตลอดเวลาใช่ไหม เมื่อเรามีสติตามรู้เมื่อมีสติตามเห็นตามสังเกตตามเข้าใจต่อการกระทบเหล่านี้แทนที่มันจะเปลี่ยนเวทนาแทนที่จะเปลี่ยนเป็นตัณหาอุปาทานชาติภพใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็น สติสมาธิปัญญาไปเลยเปลี่ยนอวิชชาเป็นวิชา เห็นไหม นี่คือปัญญาก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาล ดังนั้นเองในเรื่อง นี้ในวันนี้อยากจะให้เราไปศึกษาเรื่องนี้อย่างแยบคายและชัดเจน นะ นี่พอเรานั่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงความเบาที่เรายืนเมื่อกี้ตอนนี้เริ่มเป็นไง หนักแล้วใช่ไหมลองทดลองยืนอีกทีหนึ่ง อย่างรู้สึกตัวเห็นนะตอนนี้อย่าลุกเฉยๆนะลำดับดูว่าไอ้ความหนักหายไปไง ให้เห็นให้ชัด ลุกขึ้นทีละนิด แล้วก็ยืนขึ้น ความรู้สึกหนักหายไปทีละนิด เห็นนะจากหนึ่งจากสิบลดมาเป็นเหลือหนึ่งเหลือศูนย์ไหมตอนนี้ความหนักเหลือศูนย์ไหม เหลือศูนย์อีกสักนิดหนึ่งไม่กี่วินาทีมันจะเริ่มต้น นับหนึ่งใหม่อีกละเห็นไหมให้ดูอย่างนี้ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ตลอด สติสมาธิปัญญาของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับ นะ อันนี้คือวิธีการศึกษาที่ที่เราทำกันอยู่ แต่เพราะเหตุไรเราฟังกันไม่รู้เรื่อง เพราะส่วนใหญ่เป็นภาษาตำรา เมื่อกี้หลวงพ่อยกภาษาตำรามาแค่สิบตัวเราก็งงแล้วใช่ไหม เออสุขเวทนาสิบตัว ทุกขเวทนาสิบตัว อทุกขเวทนา มาสุขเวทนาอีกสิบตัว ถ้าพระเอามาเทศอย่างนั้น เราก็ฟังทั้งปีทั้งชาติ ทั้งตลอดชีวิตก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ แต่เราเอามาพูดในภาษาที่เราเข้าใจได้เนี่ย มันเก็ตทันที ดังนั้นเองอันนี้คือ วิธีการของหลวงพ่อเทียน คือแกะเอารูปภาษาบาลีทั้งหมดเป็นภาษาสภาวะที่เข้าใจได้ แล้วเราก็ไปทำถูก แล้วมันก็ไม่ยากนะ ดังนั้นเองใน ช่วงเช้าวันนี้เราศึกษากันเรื่องนี้ และในวันนี้เป็นวันของเวทนา ก็พยายามตามรู้นะ ไม่ใช่ตามจดตามจ้องตามกำหนดตามบีบบังคับตามเอาไม่เอา ตามรู้เท่านั้นเอง จะสุขก็ตามรู้ จะทุกข์ก็ตามรู้ ตามรู้เพื่ออะไร เพื่อเห็นวิวัฒนาการของมันว่าพัฒนาการจากหนึ่งขึ้นไปเป็นสิบได้อย่างไร เมื่อมันถึงสิบแล้วฉันจะทำให้มาเป็นลงมาถึงหนึ่งและเป็นศูนย์ได้อย่างไร ดู up and down อย่างนี้ตลอด แล้วสติปัญญามันก็จะเพิ่มขึ้นตาม ลักษณะของการดูเหล่านั้นนะ ตอนนี้รู้สึกสบายเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกแล้วใช่ไหม ทุกเวทนา อ่ะลองนั่งลง ช้าๆ ความหนักหน่วงความยึดติดในร่างกายของเราที่พอเราปรับเปลี่ยนเคลื่อนไหวเท่านั้นน่ะ มันก็จะกลายเป็นความสบาย ความสบายเป็นสุขเวทนา แล้วตามรู้ก็เกิดสติสัมปชัญญะขึ้นทันที และสติสัมปชัญญะก็เกิดในความสบายนั่นเอง เป็นธรรมนะ ดังนั้นในช่วงเช้านี้ก็ขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจ ที่เราทั้งหลายจะได้ศึกษาได้เรียนรู้ สัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้อง เพื่อที่เราจะนำไปปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของเราเอง ให้เกิดความสะอาดสว่างสงบพบมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด